Yeah!
Wow.
Yes, sir.
Wow.
Yeah, eat too tight.
More there.
Suspend for ฟ้าดึกดีก็ฮัลล่ะ
No, hard. More Dustin hard.
Ja, horn kan ta fisk.
Chuck Beach.
Ja,
Dustin.
ta den der. โอ้ยสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะลืม <laughs> ดีใจได้ป่า Kom nu, skat.
Kan du putte den op i spanden, Justin?
No.
Den er ved at tage vand på.
โอเค Så kom nu, skat. เออ pas på far. พลยางลุบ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 เพิ่งอย่างก่อเบ็ดเอาเบ็ดกับก่อขาเจ้าของแฟรี่คำซาทาฟิส เพื่อน เพื่อนน่ะ ผู้เก็บป่าพี่น้อง ดึกตีสแกต so เบดอมที่มัวชีสเอา อันที่สิแห้งเลยไหมเวียดนามที่มัวชีส <laughs> ได้ง่ายบ่เนาะพี่น้องเลยอะชีสชีสคิกพอมัวจ้าจีนายคิกพอมัวชีสซะพุสเปนน่ะพุสเปนน่ะพุสเปนสกัด ดึกดี
To, to.
Ja, to, to. Så vent lidt. Nej, nej, ikke nu, ikke nu.
Ja, ja, optager nu.
คนน้อยกินข้าวพี่น้องค่ะ ทำเลดีดีเด้อ ทำเลสวยมากค่ะคุณทะเลความตกป่า สุดลูกหูลูกตา คนน้อยกินข้าวค่ะ ก็
Og hans fiskestang.
Justin!
Nej. Far.
Ja.
Se, fisk.
Oh,
Oh.
oh, Taffy is Spanish cat. Du er dygtig pige, ikke også?
Okay. Nå. Der. Fuck it. Den her. Den her.
Ja.
Der. Put on.
Ja, oh, but on. Så sæt i vand der, vand.
Den.
Ja.
Den.
Så dygtig, skat.
Så.
ตัวที่สี่แล้วจ้า Yeah!
Wow.
Yes, sir.
Wow.
Yeah, eat too tight.
More. There.
Suspend first, cat.
There.
Yeah, put spend first, ikke?
There.
Ja, put spend first. Kan du tage billeder? Tag telefon og tage billeder til mere put, ikke også? Tag billeder. Kom nu, telefon. Tag billeder, ja.
One.
Tag billeder.
Se. Der se.
อันนี้คือปลาทะเลเด้อค่ะเด้อเห็นบ่พี่น้องค่ะแดดส่องนี่อันนี้เป็นปลาทะเลคือจังปลากระบอกบ้านเฮาติเหรอคล้ายๆที่ปลาเพิ่นเฮ็ดอันปลาซาบะโอ้ยโอ้ยพ่อก็ว่าผิดว่าสิว่าคือปลากระป๋องปลาทะเลเด้อค่ะเด้อปลาทะเลคือจังเพิ่นเฮ็ดปลากระป๋องเนาะค่ะเนาะ Godt, skat. เอาใส่จับปากขึ้นมาสั่น พี่น้องเลย ปากโอ๊ย ไม่ดราม่านะคะ นี่คือวิถีชีวิตทำมาหากินจ้า ปลาไข่แล้วค่ะปลาไข่เต็มท้องเลย คุณนายปลาร้าได้กินลาบปลาสมใจแล้วเจ้า คุณนายปลาร้าได้กินลาบปลาสมใจแล้วจ้ะ
Mor,
Nå, kan må låne. Tak, skat. Tusind tak, skat. Kan må låne det? Allah, du er dygtig. Yeah.
Ta ned
Yeah.
Ta ned,
Kom.
ta ned.
Ja. Lukker de hånd, hva? Når du tager det, så du lukker สิกะ
Mor. Se. Mor. Mor.
ส่งรูปให้คุณนายปลาร้าเบิ่งก่อนพี่น้อง
Mor. Se. Se. Mor.
Vi tager nu tage en her.
อันนี้คืออุบัติทางกินข้าวเองเด้อพี่น้องค่ะ ทอดหมูให้อ่ะติดอีกแล้วจ้า ติดอีกแล้วจ้า ติดอีกแล้วจ้า เราไปดูเอาปลาขึ้นดีกว่า ว้ายได้ตัวเดียว
Wow.
ว้าว กดอีกก็หัวดึกตีอีกก็ ก็จะ หลายมากแสดงของดีแล้วพี่น้องค่ะ ของกันเด็กเฮ็ดว่าเป็น ไอ้บาทละ3โต4โตบาทละโตกับใครเนาะค่ะ Yes sir.
Wow.
ไฟฟ้าค่ะอุ๊ย ครีมกันแดด <laughs> ถ้าพอแอนเสร็จสแกมเนชาแอนเสร็จอย่ากอดทาครีมกันแดดเปรี้ยวก็เป็น <laughs> เห็นว่าฮ้อนแล้วลักทาครีมกันแดดเพิ่นกอดสแกดทา อย่าดึกดีดูอย่าซ้ายอู้เก่งมากมากเก่งแต่ว่าปากลาแม่ไหมคำแพ้มาเย็นตลกอ่ะด้วย
เวลาหม่ำ พวกมันจะทานข้าวก่อนไปงานเลี้ยง
ตกจากก็มันติดปลาซ้ำ เบ็ดก่อนตาลูกไปซะไอ
I
อย่าไอ ดึกดีสแกนแอปพอดึกดีเก่งมากมากนะเกล็ดปลาอันนี้หลุดง่ายๆเด้อพี่น้องค่ะ หลุดง่ายหลุดง่ายติดมือดีค่ะ
I also more also.
ไอ้ฟ้าดึกสิ ไอ้ พ่อใหญ่ก็ได้สองโตพี่น้อง แล้วเสียดูสิล่ะ
Ja, den skal lige så godt så langt ud. Der.
Kan du vise der?
Det er.
Jeg har op. Kan du vise สาวไวๆได้อย่างว่าพี่น้องไง
Mor,
เย้ Hvad siger du?
นั่น
นั่นนั่นนั่น
Wow.
ว้าว
En. O. En.
กาซิน เช็คท่าเอื้อนน่ะกัดท่ารถ ใส่ถุงมือลูก จ้า Kan du se det? Okay, bare fortsæt bare. Dygtig. Godt, du er dygtig. Hurtigt, hurtigt. Så dygtig, skat. หาถุงมือมาพ่อเอาถุงพลาสติกแทน แยกหลัง Ja. Så han kan ikke sige, han kan ikke vide det vand, så han bare tager bus. <laughs> Han er dygtig, hva'?
Ja, det er godt nok. Luk ned i vand. Jeg vil ikke godt ned i vand.
Fordi not ja.
Cha boy.
เย้เรือใหญ่เรือใหญ่ผ่านมาพี่น้องค่ะเลยได้เสาตก <laughs> บ๊ายบาย
No,
เออเสียบ๊ายบา
bye. No,
ย
say,
นะ
boy.
โอ้แหกามาซีนฮัลลาบ๊ายบาย
What is it? Wow. Side.
Det er vinger.
ก็เห็นวิ่งอะซะ
Nej.
อาเซียบ๊ายบา
Nej, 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 nej.
ย เอาบอกให้บายบายเรือใหญ่บ่บายบายจ้ะ
Wow. Wow,
ตกบ่ได้ค่ะ เพราะว่าข้างล่างน้ำมันปั่นแฮง
Mor, mor, se
ป่าตื้นป่านี้
se. Der,
เย้
se.
อุ่นไปแล้วบ๊ายบาย
Nej.
เอาบ่บายบายสิเบิ่งว่าซั่น เอ้ยตอนนี้สิ
Nej.
สงสัยตัวสุดท้ายแล้วพี่น้องค่ะหนาวล้มแฮงแล้วลมแฮงแล้วสิพากลับแล้วค่ะเดี๋ยวสิพาไปนับป่าเบิ่งนะคะเนาะว่าได้จักโตนะคะเนาะโอ้ยอาทิตย์ ไม่นะ ไม่
Nej.
ที่ขนาด กันพักทุกกันพักแม่เพื่อนทุกกันพักเล่นแต่เพื่อน โอ๊ย จับเดียวเหี่ยวแตกเหี่ยวตัน
Oh,
ปะ
Hvad laver du også? Jeg ser, om jeg kan ikke se noget, han ser den der. Ja.
มาบัดนี้เรามานับปลากันค่ะว่าเราได้จักโต ห้า
Sådan der.
10
Se.
15ได้22โตค่ะพี่น้องค่ะ22ตัว
Se. Den her, se nu.
นี่คือปลาที่เราได้เนาะค่ะเนาะ
Sådan her. Fint.
สดๆจ้าเฮาใส่กระยังสิมันจังสดเนาะค่ะบ่ตายค่ะ
Ting,
Sådan der. Ej, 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 ej.
Godt tage den her.
Prøv at tage den her. Du skal have støvler på, jo.
เกล็ดออกหลุดออกก็จะหมดละ อย่าดราม่านะคะ นี่คือวิถีชีวิต ของคนทำมาหากินจ้า
Husk din hule.
ถึงสิเอาป่าถึงสิเอาคนขึ้นรถดิป่ะเนี่ย จ้ะ ถ้าถ้อยโพสแกต จ้ะอีกแฟรี่ฟ้า ดูภาคอีกเดอะฮีเลย เอ้ยกลับแล้วพี่น้องค่ะเป็นไงกำลังเก็บของไปขึ้นรถข้ามคูไปนี่ก็แม่นค่ะ กลับแล้วจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาตกไหมเนาะค่ะเนาะ พุดไปแล้วพอกับลูกพี่น้องค่ะ กลับเลยจ้ะ บ่ได้เบิ่งฮอดเวลา ซุมเข้าเจ้าอ่ะนะมาลุ้นเพิ่นก็ยืนเต็มอยู่เด้อค่ะ เพิ่นก็ยืนเต็มอยู่เพิ่น จอจีนคำมาปีนซ้อนคำมาปีน โซรูปที่ฟ้ารูปที่ฟ้า
No.
นี่คือปลาที่เราได้เนาะค่ะเนาะ ปลาที่เราได้นึกว่า22ตัว21ตัวพี่น้องค่ะ21ตัว ไข่เต็มท้องจ้า ตัวแม่สิตัวใหญ่ค่ะ ตัวแม่สิตัวอ้วนๆใหญ่ๆนี่ไข่เต็มท้อง อันนี้ ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้สิตัวน้อยก็ตัวแม่ค่ะ นี่ตัวผู้ซุมนี่ตัวผู้ อันนี้ตัวแม่เขา ได้50ตัวแม่เขาได้15ตัว ตัวแม่ได้15ตัว นี่คือปลาที่ได้วันนี้จะ3ชั่วโมง Er det 3 timer?
Ja, 3 timer.
ประมาณ3ชั่วโมงค่ะ ตกเล่นตกหัวเนาะค่ะเนาะครั้งแรก ในรอบปี <laughs> ครั้งแรกปีนี้เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาไปตกไหมค่ะ มีปลาหลายชนิด อันนี้ปลาทะเลบ่แม่นปลาน้ำจืดคือจังปลาขาวเฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เดี๋ยวสิคั่วไว้ให้คุณนายปลาร้าก้อยแล้วอยากกินก้อยค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ไม่ดราม่านะคะ วิถีชีวิตทำมาหากินจ้า